กลับพี่ไปอย่างผมผมมีสิทธิ์กลับว่ะเอาด้านก็บ่แม่นด้านก็บ่ตั้ง
เดี๋ยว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  การย้อนกลับรถไง
เอ้า กลับไปอย่างไปอย่างผมผมบ่มีอย่างอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่
เออผมมาที่ไปธุระผม
หกศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกหนึ่งศูนย์
ไทยเลยไทยไทยเลยเลย
ถ่าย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 พี่เดินไป
ผมมีซ่องโรงเรียนพุ่นน่ะเพื่อเกียงไก่ไทยวันนู่นน่ะ
ครับหกศูนย์หนึ่งหกหนึ่งศูนย์
ด้านก็บ่มีครับมาจากนะครับเออจับไปอย่าง
หกศูนย์หนึ่งหกหนึ่งศูนย์
โอ
แป๊บนึง้เดี๋ยวกลับรถไง
เอากลับไปอย่างผมผมมีสิทธิ์กลับรถอ่ะ
ใบขับขี่นะครับ
แบบขี้มีแล้วผม
ดูหน่อยหน่อยหน่อยดูหน่อยเอ้ดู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 
แบบขี้ไหนพี่ เออแบบขี้ผมก็มีนะ
ดูดูดูเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูดูขาดไหมดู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 หน่อยดูหน่อย
เนี่ย เออ หมดเกี้ยวผมกลับแล้วแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเพิ่งไหนเพิ่งไหน
บอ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 
กดตีนใช่ปะ
ปวดตีนเนี่ยวะ
เขากลับรถนี่เป็นยังเหรอ หาเลย ขับดีๆเดี๋ยวไอ้ ไปบ้านเขาวิเขาวิ่งไปบ้านเขานะ
เออไปบ้านเนาะ มีดานเนาะผู้ใดไปเสียเงิน
เนาะ เขากลับรถก็ยังอีตามมาเอาอยู่ยังบ่ทันได้ไปฮอดด้านเลย กดตีนจังอ่ะ
ตีนจัง เกี่ยวเลย บ้านกูอยู่นี่เนาะ ถ่ายเลยถ่ายเลย เอี่ยง กูมีด้านก็ไม่ตั้งเนาะ ปวดตีนแล้ววะ
บ้านเขาก็อยู่นี่เนาะ
น้ำรวด ย่านวะ ตั้งก็บ่ตั้งเงียงมาตั้ง โอ้ผมไม่ได้หรอกผมบ่มีหยังผมมีแค่จับเจ้าเลยล่ะ น้ำมารวด น้ำกูทันอ่ะ
อยากได้เงินไล่ติ
นี่เป็นเงินไหลบอกเว้ย เดี๋ยวไปคุยกับตำรวจ นี่เลย เออบอกงูวันตีนเดียวเว้ย ตีตำรวจมือนี่หรือว่าอะไร น้ำมันหมด ไปไปไป
นะบ้านโนนคุณก็ยังนำมาเนอกจากภูเขียวอ่ะ ดู
ในเลยไปจอดอยู่บ้านเขาเนี่ยแย่งแม่งผมลูกบ้าน
เขายังมาบ้านเนาะ
เออ
มาเอาใบสั่งให้เขาฮอดนี่เนาะเขายังไม่ได้ไปฮอดด้านเลย
เปิดบ้านด้านด้านก็ตั้งไล่มาอย่างเอาตามมาอย่าง เออไปบอกเลยนะบอกเลย
เพราะว่าแม่
เออ
ถ้าแม่ไปโหลดตันแม่บอกไป ไปบ้านบ้านแล้ว
เออ
บ่ได้เห็นดงเห็นนานอะไรเลย
ยังมาอีกรอบค่ะเอ้ย คนตีนเนาะมึงอ่ะ
ตีนใช่ไหมเลยว่าเที่ยแม่เด็ก เวียนเป็นกรรม
จะไปเอ็ดมันดิเขาอีเสียเงินดิไอ้
เอ๊ะเดี๋ยวเอาเนี่ยเอากล้องเนี่ย
เอากล่องนะ
ถ่าย จานเลย
เบิ้งมันดีวางเลย
เออน้ำไม่อย่างเนาะ กูมีอย่าง คนจีนเลยวะ
คุณจะไปไหนคุณจะไปไหนอันนี้ไปบ้านเขาตัว
ถ้าไปบ้านก็ เออ
เบิ้งดู ขี่รถนำมาอยู่เนาะ
น้ำน้ำหลุดเลย
อยากได้เงินหนูได้ดิ
ตั้งว่าตั้ง อย่างมันลงบ้านกู
คุณนะโถห้าไทยคุณนานะ
เออแต่ตามมาทำไม บอกได้เหรอพ่อ น้ำมาหอดน้ำมาหอดพวกเขียว
มันมีด้านด้วยบอกกับด้านด้วยพ่อ
กับด้านมีอย่างผม ผมผมมีสิทธิ์ผมเจ้าไม่ได้ตั้งได้เจ้านำมาอย่างอ๋อ
มันมีด้านอยู่
ถ่ายรูปเดียวถ่ายเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอตำรวจก่อน
เอา โอ้ย มีด้านลงไปอย่างผมไม่มีกฎผิดกฎหมายยังไง เออเจ้ามาจับอย่างท่านนี่มาจับเนี่ยฟ้องแล้วเจ้าซื้ออย่างเจ้าซื้ออย่าง
มันมีมีมีการแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เออผมอยากรู้ซื้อ เออถ่ายเลย นี่อย่างว่า ด้านจะกินอยู่ครับผมไม่ได้เข้าไปด้านเนาะเขาก็มีสิทธิ์ได้ผม
บอบอ
แล้วผมไปกับเออ
ไปเองพ่อจริงๆพ่อ
พอระบอผมขาดผมก็บอกอยู่
เออเนี่ยละแต่ว่า
เจ้าก็มีอยากได้แล้ว
อยากได้เงินได้ที่
บอแต่อยากได้ดอก
ได้เงินไงสิผมบ่มีสิ่งผิดกฎหมายอย่างเนี้ยผมก็
นำมานะ
เดี๋ยวที่ที่อธิบายให้ฟัง
ผมก็ย่านเจ้ายัดยาผม มองนั่นมัน
ว่าบริษัทยาคือ
ผมมาตรวจเลยผมตรวจเอาด้านอย่างไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้พาไม่ได้ผมไม่ได้ผ่าด่านครับผมแค่เอามันมีที่เอากลับด้านด้านแล้วมีมีมีพรบไหนพรบไหนพรบไหนบ้างผมฟังดิ
การ กลับกลับหน้าด่าน กลับกลับหน้าด่านนี่ทีนี้ เดี๋ยวจะให้จะให้จะให้
ผมไม่ได้ให้ผมเอาเจ้านำมาอย่างเอาผมเอา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู คือการนี้ด่านเขาต้องกลับไอ้
หนีอ่ะไม่ได้หนีไม่ได้หนีไม่ได้หนี
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งใจเย็นใจเย็นโทรฮะ
เอาผม ผมฟ้องเจ้าเลย
อืมนะ
เจ้าซื้อยัง ผมอยากรู้เสื้อมาเดี๋ยวหาเสื้อเดี๋ยวมาหาเสื้อมาถ่าย
เดี๋ยวจะไปดูจะไปดู
บ่ได้เฮียนด่านพอเพราะว่านี่ไป
หน้าแบบ เออ
เขายังบ่ทันได้ไปฮอดด้านเลย
อันนั้นค่ะ
ไม่ได้ฮอดดานเลยมีพยานไม่เข้าผมอ่ะเจ้าซื้อยัง
เออมันจะมีด่าน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เขาก็ยี่กลับรถ
เอาสิพาไป
โอ้
ของเขา
รถด่าน
เจ้าจะมั่ว
อยู่แล้ว
นี่บ่ไป
อ่ะ
เดี๋ยว
เจ้า
ก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะมั่ว
เลี้ยวบ่ได้เห็นด่านเห็นหยังเลย
ด้านกับบนที่บ่ได้หนีด้านบ่ได้อย่างเอ้าผมก็มีสิทธิ์กลับ
เดี๋ยวพ่อพ่อใจเย็นนะพ่อเด้อที่บอกให้ฟังเด้อ
เออ
อยู่ดีก็นำมาเนาะ
อ๋อด้านเห็นว่าพ่ออยู่เทินบ้านของเธอไอ้น่ะมันตั้งอยู่เมืองไหนตั้งอยู่เมืองไหน
ก็โตะ
หลักสิบน่ะเขาเขามาที่ภูเขียวเขาก็เขาเขาอยู่เทินเขาไปเด็กก็ได้เอ้าไม่หนีด้านเองเด็ก
เขาก็ เขายูเทิร์นเขาผิดที่เอามา
ด้านยุติฟ้ากัน
เออ
เอ้ยได้ไปยูเทิร์นกลับไปนี่เขาสงสัยแต่เบิด
สงเอาสงสัยอย่างตัวสงสัย
แต่ว่า
สงสัยกระ
อย่างเอา
เกิดที่กฎหมายนั่นแหละ
ตรวจไหมบ่มีหยังดอก
ผิดกฎหมายอย่างเจ้าไปตรวจเลยเจ้าตรวจ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็
เลย
ขอบคุณแม่ครับ
ที่ตรวจไปกับขี้แล้วก็ต้องสอบพรบพันบ่
คนแง่ ครับ
เอารถผมวัดพรบขาดผมเล่นผมเล่นเลี้ยว
อีกจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง
คนแง่นะหมูกันครับ
กลับ โอ้ปานนี้มานำมาเนาะน่าเกลียดพด
แม่นแม่น แง่ดังหมูกัน
เจ้าซื้ออย่างผมอยากรู้เจ้าซื้ออย่างผมไปให้พ่อใหญ่เกียงไก่ไต้หวันเอฟซีผมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออได้บ่ไปยังบ่ไปยังใจเย็น
เจ้าไอ้เส้นนี้เด้งแท้เจ้าอ่ะ
เออเว้าดีๆเขา
รักษากฎหมายครับแม่นอยู่ครับ
เออรักษากฎหมายอยู่
อีนี่ดอก
นำมาห้อยไปนี่ผมก็นี่หรอกผมอยากเจ้ายัดยาผมผม
เขาบ่ได้มีหยังผิดกฎหมายดอก
บ่มียาอย่างมียาครับ
ก็ต้องมา เออผมก็ต้องมาหาไอ้พี่น้องผม
วิธีการวิธีการตรวจก็ไปทีหรือเปล่าแล้วก็
เออ แบบกี้ผมมีแต่ว่าเป็นพรบผมขาดเออ
แล้วก็ พรบขาดอ๋อ ก็ที่ได้ออกไปสร้างไห้สันเนี่ย
เออ โอ้เจ้าก็จะเป็นนี่หลายผมก็ย่านผมก็เสียเงินเนาะผู้ใดไม่อยากเสียเงิน
เดี๋ยว คุย
เงินแฮงบ่มีอยู่เนาะ
โอ้มันแม่นอยู่
ผมก็ไปเออ
ครับอยู่ตรงกลางนี่
เติมแก๊สหมดแล้วนะ
เอาเจ้าก็มาไปจับมัน
อยู่ตรงกลางเดี๋ยวเดี๋ยวสำคัญเราอยู่บ้านพอดี
เออ
บ้านเขาอยู่นี่น่ะ
เนี่ยเนี่ยอยู่แถวนี้แหละ
เสื้อรู้เสื้อเจ้าขอโทษหัวหน้าเจ้าเสื้ออย่าง
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
แนวอะไรแนวแนววินัยแนววิไล
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยกับคุย เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ดวงกลางดวงกลาง
เออบอกมาเลย
เดี๋ยวพี่สาวพี่สยามมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีใครไหม
อย่างแล้ว หายเลย
อ่าพอดีพอดีที่ได้พรบขาดที่เราไปสั่งให้เขา
อุตส่าห์ ไว้ไปล้างสวยอยู่
โอ้ไปสร้างหยาผมไม่ได้ไปนี่ไม่ได้หนีด้านนี้ยังไงโอ้
บ่มีเงินดอก
โอ้เจ้าจะน่าเกลียดไรหัวหน้าเจ้าจะน่าเกลียดไรคนไทยกันบนน่ะเจ้า
เย็นเย็นเพราะว่าอยู่ดัง
อยู่ด้านยังเด้ไม่ได้พาด้านน่ะผมโอ้กฎหมายแล้ว ไม่ได้พาด้านเนาะ
สวัสดีครับ
หรือห้ามห้ามไอก็ได้นะไอก็ว่าบ่ได้พาดัน
ไม่ได้เข้าด้านแค่อ๋อ เออ
บอกมาเห็นตรวจอันนี้นี่ละ
โอ้ยอยู่เพื่อนจับเราเจ้าน้ำมอดคนน่าเกลียดโบด
เอ๊ะ เอาคือบ่บ่น้ำหัวบ่น้ำหัวบ้านเตี๋ย
โอ้เขาบ่น้ำดอกกูบ่บ้าคือเจ้าดอกกูจะบอกเลยเถอะ
โอ้เพียผมอยู่เพียอยู่ดงกลางเพียน้ำมาเพีย
จากซื้อจากรู้เจ้าซื้อเจ้าหัวหนาว
เออเดินทางใจเย็น
เออเวียกรู้ซื้อเจ้าเนี่ยเจ้าคือเจ้า
ได้ช่วยฟัง เพียเขาพลาดพอดี
เจ้ามาจับกันไหนด้านก็บ่มีเอา
ก็เลยบอกนายตามมาบอกมากลับมาด้าน
เออ จับหน้าด้านเลยบ่ได้หนีด้านนี่อย่างจับผมจะรู้เดี๋ยว
บ่ได้ไปฮอดดาน
ผมก็มีสิทธิ์เออบ่ได้แหก
ครับ
เอ้า
ด้านเลย
มันเป็นยูเทิร์นไม่ใช่ก็
เออเป็นยูเทิร์นเนาะมี
กลับ
เออ
สิทธิ์บ่มีสิทธิ์บ่มีสิทธิ์บ่กฎหมายนะครับ
ได้บ่ล่ะ เนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียอะไรกันหัวด้านเด้อ
เออ
ว่าตามฮอดแล้วไปบ้านฮอดบ้านแล้วปลอดภัยโอเค
เออปลอดภัยผมจะรู้ชื่อเจ้านะหัวหน้านะจะรู้เนี่ยโอ้ย
มาส่งซื่อๆที่หั่นนะ
รู้ชื่อเจ้านะ
เออเดี๋ยวไอ้ช่วยฟัง
เออ
คือคือไหนเนี่ยตามมาคือ
ไอ้ชื่อเนี่ยเออเออนาย
เดี๋ยวไอ้ขอแล้วที่ตรงนี้เดี๋ยวไอ้ถ่ายรูปเพราะว่าจะส่งให้นายคุณรับทราบเด้อ
นี่เออ อ่า
เย็นเย็น
โอ้ผมเงินไหลผมเงินไหลโอ้
ที่ได้เป็นพี่น้องกัน ผมคิดน้ำไหลแน่
โอ้
จะเบาดูไหล
ผมผมไม่นี่มีกฎหมายอย่างเดียวผม
เดี๋ยวจะบอกฟังคือลักษณะนี้คือการตรวจนี่คือ
อ่ะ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 
มันไม่ได้หนีด้านผมมีสิทธิ์เอ้ารถมันอยู่นี่เนี่ยเอ้าเนี่ย
การตรวจเป็นที่ เออจะบอกฟังเออมันอยู่หน้าด้านผู้ดี
มันอยู่เขียวบ่
อ๋อฟังฟังเขาก่อน
ฟังไอ้ก่อนนี่ไหม
โอ้เจ้าเรียน
อุ้ยนี่ก็ได้ให้ไปเอฟซี
น่าเกลียดเลยผมเจ้าตรวจตรวจตรวจสอบเลยผมรถผมพรบขาดผมก็มีผมก็อยากเสียเงิน
จะบอกฟัง เออได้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 เดี๋ยวไอ้ชิถ่ายรูปแล้วก็
เจ้ายังไม่ให้ใบสั่งผมมันบ่เป็นไปไม่ได้ดอก
เออแต่ว่าขั้นคันเจอ
แห้งบ่มีกันบ่ต้อง
เออมาเอา
กันจะตั้ง
เอาก็ได้
ฮอดบ้านมันบ่มีดอกไม่ไม่มาจับฮอดในบ้านมันบ่มีเลยกฎหมาย
อยู่ ถ่ายรูปกันดูกันจะว่าว่าไอ้พวก้
โอ
เจ้านี่ก็ได้
บ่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 ทายดอกบ่ทายดอก
ว่าอันนี้เลยเรื่องรายงานไหนว่าว่าผมมีเหตุการณ์แต่กันที่ว่าเขาตั้งกำลังแล้ว
บ่ทายดอก เขาเขาเขาตั้งด้านไหนดูกันพยายามเขียนบอกเออก็ยังมีเสียนผู้นะเขาก็มีสิทธิ์
มีตั้งด้านดูแล้วก็ตามรถมา เออเออเอาเอาเอา
เออ
ที่แรกว่าสิพาไปโลตัส
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ ผมไม่อย่าง
เขาบ่เคยเสียแต่เสียดัน
บ่ไป
โอ้ไม่ต้องให้หรอกไม่ต้องให้หรอก
เนี่ย
เนี่ยการไปรูปนี่ก็ได้ แต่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 
เนี่ย
เออ
เบื้องรถเนี่ยตัวสังกัดรถกับรถผู้พันเนี่ยผมเมื่อกี้เนี่ย
เออเขาว่ารถนอหมอเนี่ยว่า
เบื้องรถเนี่ยรถผู้พันเนี่ยมาจากโคราชเนี่ย
ทางช่างทางช่างแต่ว่าเรื่องใหญ่ที่น้องพวกอยู่หรอกเนาะ
โอ้ผมผมมีลูก
เรื่องเรื่องติดพวกอยู่หรอกว่าเออโอเค
ไม่ยุ่งดอกงานนั้น โอ้ผมนึกเจ้าอะไร
ดวงกลางนี่ก็มูด้วยกันกันนี่มีอยู่กับพวกตำรวจอยู่เนี่ย
ผมรู้จักเหมือนตำรวจนะอยู่นั่นน่ะ
เออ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 เอาเอา แต่ว่าทุกวันที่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 ตั้งด่านคือตรวจกันที่
เข้าน่ะ โอ้มันบ่ได้ตั้งด่านเจ้าบ่ได้ผมบ่ได้เข้าไปในด่านเจ้าเลย
ว่ามันที่มีด่านอยู่หันคือว่าคือว่าเขาสงสัยว่ารถคันนี้กลับปั๊บเขาก็ต้องตามมาบ่รู้พ่อบ่รู้ว่าบ้านนี้
ผมรถขับเบียผมพรบผมขาดผม
นวมมวย
เออเออเออ
ก็จะเสียเงินเนาะ
เอามันเก่าแก่กันคนละอย่างครับบ่เบียงดอก
เข้าใจเข้าใจ ที่ก็เรียนพ่อมันลูกซ้ายที่นี่บ้านที่นี่
ครับครับครับ
โอ้เอายิ้มผู้เขียวพ่อไม่อยากจะพากันเด้อดาบไว้ในตัวบ้านล่ะ
ผมรู้จักเจ้าแล้ว
หักกันแพงกันรู้จักเขา
บ่เบียงครับขอบใจที่ช่วยครับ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 โชคดีครับโชคดี
เอาว่าโอเคโอเคเอาละละซื้อไว้หนึ่งเอาบอกไอ้ดูซื้อดิโอ้ซื้อโอ้ดิพวกงาน
นี่ละซื้อผมมา
คนละอย่างเข้าใจคนละอย่างครับ
โอ้โอ้นัทวุฒิโอ
นี่ละซื้อผมมา
เคโอเคเอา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 คนละหน้าที่
โอ้ย
ธรรมดาเลย
ผมไม่ได้หนีด้านจังว่าเนาะด้านก็ไม่ได้ตั้งเนาะ
เข้าใจคนละอย่างครับ คนหนึ่งย่านอัน
ตรวจเลยผมก็ด้านเจ้ายัดยาเนาะ
ทะเบียนขาด คนหนึ่ง
จะบอก
ผมนี่
คนหนึ่งบักย่าน
ผมจ่อยเจ้าเนาะผม
ไอ้เสี่ยวยาไม่ได้ใส่ตำรวจ
โอ้ย
พันเป็นมีสองเท่าเด้ตำรวจถ้าท่านอยู่กับเรื่องยาเนี่ยไม่ที่นายปกติ
นี่ดอก